จัดฟันใสเสร็จแล้วเนี่ยฝนไปทำอะไรต่อมานะคะ แล้วดูแลรักษายังไง สรุปให้ดูนะคะว่ารูปก่อนแรกเริ่มเลยที่ฝนจัดฟันนะคะเป็นแบบไหนจัดฟันใสเสร็จแล้วไปเติมฟันแล้วผลสุดท้ายมาเป็นแบบไหนนะคะ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาพบกับฝน Rainyseasons อีกแล้วนะคะ วันนี้เนี่ยก็จะมาอัปเดตการจัดฟันใสของฝนนะคะ ก็คืออันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทั้งหมด สิบ สัปดาห์ด้วยกันต่อจากคลิปที่แล้วที่ฝนได้ทำรีวิวเอาไว้นะคะ แล้วก็ทิ้งช่วงมานานมาก ตอนนี้ก็น่าจะประมาณสัก ห้าถึงหก เดือนได้แล้วนะหลังจากที่จัดฟันใสเรียบร้อยนะคะ ก็มีเพื่อนๆหลายคนนะคะ ถามแบบคอมเมนต์เข้ามาเยอะแยะมากมายเลยว่าเออต่อจากคลิปที่แล้วเนี่ยเป็นยังไงต่อหลังจัดฟันใสเสร็จแล้วเนี่ยต้องดูแลยังไง ต้องใส่รีเทนเนอร์ไหมแล้วฝนเนี่ยไปทำการเติมฟันแบบไหนมานะคะ วันนี้จะมาอัปเดตทั้งหมดในคลิปนี้เลย พร้อมกับค่าใช้จ่ายทั้งหมดนะคะ หลังจากที่จัดฟันใสเสร็จแล้วเนี่ยฝนไปทำอะไรต่อมานะคะ แล้วดูแลรักษายังไงนะ ก็เดี๋ยวรวบรวมมาไว้ที่คลิปนี้เลยนะ ยังไงก็ต้องขออภัยเพื่อนๆหลายๆคนนะคะ ที่รอคลิปนี้อยู่วันนี้ฝนมาทำให้แล้วนะคะ ก็ยังไงก่อนจะไปดูก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ด้วยนะคะ ยังไงเดี๋ยวไปดูกันที่คลิปนี้เลยค่ะยังไงเดี๋ยวฝนขอเท้าความไปถึงคลิปที่แล้วก่อนนะคะเผื่อเพื่อนๆเนี่ยไม่ได้ดูกันนะเดี๋ยวฝนจะแปะลิงก์ไว้ให้นะคะ สามารถไปดูก่อนได้ ก็คือฝนจัดฟันใสกับทาง Beforedent นะคะ ซึ่งเขาไม่ได้มีคลินิกที่ประเทศไทยนะก็คือจะเป็นแลบทางฝั่งเกาหลีนะคะ เราก็จะเหมือนแบบ add ไลน์ไปพูดคุยกับแอดมินเนาะแล้วก็แอดมินเขาจะส่งเรื่องทางที่เกาหลีให้หลังจากนั้นก็คือเราสามารถที่จะมาดู partner คลินิกที่ไทยได้เขาจะ co กันค่ะทุกคนอันนี้ก็คือตอนแรกเข้าใจว่าเหมือนจะคุยยากนะแต่แบบไม่ยากเลยเพราะว่าทางแอดมินเนี่ยเขาตอบรายละเอียดดีมากครบถ้วนแล้วก็รวดเร็วด้วยสำหรับการจัดฟันของฝนนะคะ ขออัปเดตสั้นๆแล้วกันว่าฝนอ่ะเออทำจัดฟันใสมาทั้งหมดประมาณ สิบ สัปดาห์ใช่ไหมคะหลังจากครบ สิบ สัปดาห์แล้วเนี่ยเราก็จะต้องส่งรูปฟันของเราก็คือยิ้มให้เห็นครบทุกซี่เหมือนเดิมค่ะส่งไปให้ทางแอดมินของ Beforedent นะคะเพื่อให้เขาดูว่าเออแผนการต่างๆที่เขาวางไว้กับฟันเราอ่ะมันถูกต้องไหมมันปรับขยับลงล็อกตามที่เขาแบบเขาเรียกว่าอะไรวิเคราะห์ไว้ให้ไหมอะไรอย่างนี้นะคะ ทีนี้ฝนน่ะดันเกิดปัญหาว่าฟันด้านล่างของฝนน่ะมันมีช่องโหว่ทุกคนมันมีเหมือนช่องที่มันไม่ชิดกันทีนี้ผมก็เลยรู้สึกว่าโอเคมันน่าจะเป็นความผิดที่เราเองนะคะ เพราะว่ามันจะมีช่วงการของการเคลื่อนฟันที่ฝนน่ะใส่แบบเขาเรียกว่าอะไรอะใส่ไม่ตรงตามสัปดาห์ แล้วก็ไม่ได้ไปทำการกรอฟัน ซึ่งอันเนี้ยมันค่อนข้างที่จะเป็นความผิดของเราเลยนะคะ แต่ว่าผมก็คือทักทางแอดมินไปเขาก็จะแนะนำว่าให้กลับไปใส่ช่วงสัปดาห์ไหนก่อน แล้วก็ค่อยไปกรอฟันแล้วกลับมาใส่ใหม่อีกทีนึง ซึ่งอันนี้มันเป็นความผิดของเราเราต้องรอบคอบเองนะทุกคน อันนี้อยากให้ทุกคนแบบเอ่อดูแผนการรักษาให้ละเอียดถี่ถ้วนนะคะ จะได้ไม่เสียเวลาแบบฝนนะแล้วหลังจากนั้นค่ะฝนก็จะส่งภาพอ่ะเดี๋ยวฝนขึ้นภาพให้ดูนะ เป็นภาพฟันของฝนเนี่ยที่มีช่องว่างใช่ไหมส่งมาให้ทางแอดมินเขาก็บอกว่าโอเคงั้นเดี๋ยวอาจจะให้คุณเนี่ยใส่ต่ออีกสัก หนึ่งถึงสอง สัปดาห์ ซึ่งตัวเครื่องมือค่ะทางแอดมินอ่ะเขาจะจัดการกับคุยกับทางเกาหลีให้ แล้วก็พิมพ์แบบใสขึ้นมาเพิ่มอีก สอง อาทิตย์นะคะสองสัปดาห์นะ แล้วก็ส่งมาให้เราใส่เพิ่ม ซึ่งตรงนี้ไม่ได้มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมนะทุกคนมันอยู่ในแผนของเอ่อที่เรา คุยกับเขาไว้ตั้งแต่แรกแล้ว ซึ่งอันนี้เป็นข้อดีมากๆ คือเราก็ตื่นเต้นมากเลยฉันจะต้องแบบจ่ายเงินเพิ่มไหมสรุปคือไม่ต้องจ่ายนะทุกคน แล้วจากนั้นเนี่ยผมก็จะรออีกประมาณไม่เกินอาทิตย์ค่ะเขาส่งเครื่องมือตัวนั้นมาแล้วก็ใส่ให้ครบตามที่เขาแจ้งไว้อ่ะหลังจากเสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็คือฟันที่ได้ออกมาค่ะจะค่อนข้างเรียงตัวสวยงามเลย อันนี้เราก็ส่งกลับไปให้ทางแอดมินอีกรอบนึง ทีนี้พอเราส่งไปทางแอดมินแล้วใช่ไหมเราก็รู้สึกว่าฟันด้านหน้าของเราเนี่ยทางคุณหมอเนี่ยแนะนำว่าให้ไปเติมช่องว่างนิดนึง เพราะว่าด้วยความที่ฟันข้างหน้าฝนมีขนาดเล็กสองซี่ด้านหน้านะคะเดี๋ยวฝนจะขึ้นรูปเทียบให้ดูว่าก่อนที่ฝนเติมเป็นแบบไหนนะ ก็คืออันนี้เราสามารถที่จะปรึกษาทางคลินิกทันตกรรมใกล้บ้านได้เลย แต่ว่าก็ทาง Beforedent เขาจะมี co กันไว้แล้วค่ะว่าคลินิกไหนที่เขาเป็น partner กันแล้วเขาสามารถส่งผลส่งการสแกนอะไรเงี้ยให้ได้นะ อันนี้ก็คือผมก็ปรึกษาเขาสรุปก็คือได้ตัวที่ Top Dental Clinic ที่อยู่แถวลาดกระบังก็คือแถวบ้านฝนเนี่ยแหละอ่ะผมก็เลยติดต่อเขาเข้าไปแล้วก็ให้เขานัดคิวให้นะคะ ทีนี้พอเรานัดทางคลินิกเรียบร้อยใช่ไหมคะแล้วก็เข้าไปปรึกษาคุณหมอเลยว่าฟันที่เราต้องการเติมด้านหน้าเนี่ยต้องการเติมแบบไหนตอนแรกอะฝนตั้งใจจะทำเป็นวีเนียร์เลยเพราะว่าอยากให้มันรู้สึกว่าวัสดุแข็งแรงแล้วก็ทนทานแล้วก็ใช้ได้ในระยะยาว ทีนี้ทางคุณหมอเขาก็จะมาเหมือนวิเคราะห์ให้เราว่าเฮ้ยฟันเรามันไม่ต้องทำวีเนียร์นะเพราะว่ามันเติมแค่สองซี่ซึ่งมันจะค่อนข้างราคาแพงแล้วก็สีของฟันมันจะไม่เหมือนสีฟันเรา ถ้าเกิดทำวีเนียร์เขาจะแนะนำให้ทำแบบเป็นแบบทั้งแถบไปเลยทุกคนนี่ก็เลยแบบอ่ะคุณหมอแล้วอย่างนี้ฝนต้องทำยังไงดีคะคุณหมอก็เลยเหมือนแนะนำว่าถ้าอย่างนั้นอ่ะเราจะใช้เป็นวัสดุที่เป็นวัสดุอุดฟันสีเสมือนฟันทุกคนมันก็จะเป็นสีขาวแบบฟันของเรา แล้วก็ไม่ได้มีการขัดเงามาก ซึ่งมันจะค่อนข้างใกล้เคียงกับฟันจริงมากๆนี่ฝนจะยิ้มให้ดูทุกคน อันเนี้ยสองซี่นี้นะคะ คือที่ฝนเติมมา แล้วก็นอกนั้นคือเป็นฟันจริงทั้งหมดเลย แล้วก็คุณหมอเขาก็จะมีการเจียมีการตะไบให้ฟันนะคะมัน แล้วเรียงสวยก็คือฝนจะเจียรู้สึกว่าซี่ข้างล่างมั้งหนึ่งซี่นะคะ อันนี้คุณหมอทำให้ ทีนี้ช่วงที่ตื่นเต้นก็คือคุณหมอเขาจะเริ่มอ่ะให้เรานอนนู่นนี่นั่นแล้วเขาก็จะถามว่าเราต้องการรูปฟันประมาณไหน ผมก็บอกว่าอยากให้ยิ้มออกมาแล้วก็ยังพอมีฟันกระต่ายข้างหน้านิดหน่อยแบบไม่ได้อยากให้ใหญ่เท่ากันทั้งหมด คุณหมอก็คือลงมือปั้นให้ฝนนะคะ ซึ่งช่วงที่ปั้นเนี่ยเขาก็จะมีเหมือนแบบเครื่องไม้เครื่องมืออะไรเข้าไปทำอะไรอย่างเงี้ย แต่ก็ใช้เวลาไม่นานนะทุกคนประมาณชั่วโมงหนึ่งได้มั้งสองซี่นะ คุณหมอเขาก็ปั้นปั้นปั้นเสร็จทีนี้เขาก็ให้เราดูก่อนว่าเราพอใจไหมจะตะไบตรงไหนไหมให้ลองจับดูว่าช่วงไหนคมไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็เหมือนเป็นการอุดฟันที่เราเคยทำมานั่นแหละ ทีนี้พออุดฟันด้านหน้าเสร็จนะคะ ผมก็ส่องกระจกก็คือแบบ Amazing มากทุกคน คือมันเหมือนฟันจริงมาก แต่ว่าช่วงแรกๆเราจะยังไม่ชิน เพราะว่าเราเคยมีฟันซี่เล็กด้านหน้าไง เออ ก็เลยบอกคุณหมอว่าโอเคค่ะ เอาทรงนี้ได้เลย ทีนี้นะคะคำถามต่อไปว่าจัดฟันแบบใสแล้วต้องใส่รีเทนเนอร์ไหม อันเนี้ยตอนแรกอะฝนก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าจะต้องใส่ไหม เพราะว่าเราอะไม่เคยจัดฟันเลยรีเทนเนอร์นะคะ การใส่เนี่ยผมก็เลยถามเอ่อทาง Beforedent นะคะ ทางแอดมินเขาไปว่าเออฝนนะควรใส่รีเทนเนอร์แบบไหน เพราะว่าฝนนะมีการ อุดช่องโหว่ฟันเพิ่มเติมด้วยนะคะเขาก็แนะนำว่าจริงๆรีเทนเนอร์มันมีสองแบบด้วยกันใช่ไหมก็คือจะมีรีเทนเนอร์แบบใสกับรีเทนเนอร์แบบลวดซึ่งรีเทนเนอร์แบบใสเนี่ยก็แนะนำสำหรับใครที่จัดฟันเรียบร้อยแล้วแล้วก็ไม่ได้มีการเติมช่องโหว่แบบฝนนะคะหรือว่าไม่ได้นอนกัดฟันอ่ะสามารถใส่แบบนั้นได้เลยแต่ถ้าเกิดใครที่แบบมีการเติมฟันอุดฟันแบบฝนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็แนะนำว่าให้ใส่รีเทนเนอร์แบบลวดแทนนะคะเพราะว่ามันจะค่อนข้างที่เออมันจะทำให้ตัวที่เราอุดอ่ะมันไม่พังวัสดุมันไม่พังง่ายเพราะว่าตัวเอ่อรีเทนเนอร์แบบใสอ่ะมันก็คือการใส่ครอบไปทั้งหมดเลยทีนี้มันคือเหมือนมีการบีบรัดมากๆค่ะพอเวลาใส่เข้าแบบถอดเข้าถอดออกบ่อยๆมันอาจจะทำให้ตัวที่อุดอ่ะแตกง่ายนะคะอันนี้ทางคุณหมอเอ่อทางคลินิกเนี่ยเขาก็แนะนำแบบนี้มาเพราะฉะนั้นผมก็เลยตัดสินใจค่ะใส่รีเทนเนอร์แบบลวดแทนนะคะทีนี้ค่ะหลังจากที่คุณหมอเขาอุดฟันเขาก็ให้เราเช็คเอ่อความเรียบร้อยทั้งหมดนะคะถ้าเราโอเคแล้วเนี่ยเขาจะเริ่มทำการพิมพ์ปากค่ะของฝนเนี่ยพิมพ์ปากแบบปูนนะคะที่ทางคลินิกเขาจะไม่ได้มีแบบสแกนสามมิติอันนี้แล้วแต่ทุกคนสะดวกได้เลยแล้วจากนั้นค่ะเขาก็จะให้เราเลือกตัวสีรีเทนเนอร์จะเอาแบบไหนนะคะผมก็เลือกแบบใสๆธรรมดาเลยเราต้องใส่ทั้งวันด้วยนะคะซึ่งอันนี้ผมก็ถามเขาว่าปกติเนี่ยต้องใส่นานไหมเขาก็บอกว่าเออก็แนะนำให้ใส่ทั้งวันเหมือนเดิมค่ะตั้งแต่เช้าจนถึงก่อนนอนตื่นมาก็คือใส่แต่ว่าเวลาทานข้าวอย่างเงี้ยก็คือถอดออกปกติแล้วก็ใช้แปรงหรือใช้การดูแลความสะอาดค่ะแบบทั่วไปได้เลยนะคะก็ใส่ประมาณ หนึ่งถึงสอง ปีค่ะทุกคนหลังจากนั้นน่ะก็ใส่แค่เฉพาะตอนนอนก็ได้นะคะนี่ผมก็ใส่มาช่วงนี้ประมาณน่าจะ หกเจ็ด เดือนได้แล้วทุกคนก็ค่อนข้างที่จะเข้าที่แล้วค่ะก็ค่อนข้างชินแล้วเรื่องราคานะคะเดี๋ยวฝนจะอัปเดตให้ฟังมันจะแยกเป็นสองส่วนทุกคนราคาตอนที่จัดฟันใสจะเป็นอีกอันหนึ่งอันนั้นฝนแยกเป็นอีกก้อนหนึ่งในคลิปที่แล้วนะคะแล้วก็ราคาของเอ่อคลิปเนี้ยฝนจะแยกเป็นการเอ่อเขาเรียกอะไรอ่ะอุดฟันด้านหน้ากับการทำรีเทนเนอร์นะคะก็คือฝนเนี่ยใช้วิธีการอุดแบบเอ่อวัสดุสีเสมือนฟันนะคะไม่ได้การทำวีเนียร์ทุกคนมันก็จะแบบถูกมากเลยซี่หนึ่งอะค่ะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพัน ถึง หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะแล้วแต่ว่าเราอุดซี่ไหนอุดทั้งหมดกี่ซี่ตำแหน่งฟันอยู่ตรงไหนอันนี้เราสามารถที่จะถามราคากับคุณหมอก่อนได้ค่ะเขาก็จะเหมือนแบบบอก budget มาก่อนว่าทำทั้งหมดราคาประมาณนี้โอเคไหมหรือว่าอยากจะทำแบบไหนเพิ่มอะไรเงี้ยค่ะเราสามารถคุม budget ได้เลยนะคะกับทางคลินิกอันนี้ฝนแนะนำว่าให้คุยกับคุณหมอก่อนก็จะอยู่ที่ราคาประมาณ สามพัน ถึง สี่พัน บาทก็น่าจะแบบทั่วไปเหมือนกับหลายๆคลินิกนะคะค่ารีเทนเนอร์ก็อยู่ที่ประมาณ สามพัน อะไรอย่างเงี้ยค่ะทีนี้ฝนจะลองสรุปให้ดูนะคะว่ารูปก่อนแรกเริ่มเลยที่ฝนจัดฟันนะคะเป็นแบบไหนนะคะเป็นแบบนี้เดี๋ยวฝนขึ้นรูปให้ดูหลังจากจัดฟันเสร็จแล้วเป็นแบบนี้นะคะแล้วก็เดี๋ยวฝนจะเทียบรูปให้ดูค่ะว่าจัดฟันใสเสร็จแล้วไปเติมฟันแล้วผลสุดท้ายมาเป็นแบบไหนนะคะนี่เป็นแบบนี้ค่ะทุกคน ต้องบอกว่าแบบดีมากๆเลยทุกคนคือแบบทำแล้วรู้สึกว่าชีวิต happy ขึ้นมากเวลาพูดหรือว่าการอัดคลิปหรือว่าการถ่ายงานอะไรอย่างเงี้ยมันทำให้เราแบบมั่นใจมากขึ้นก็อยากแนะนำค่ะสำหรับใครที่กำลังเล็งๆอยู่หรือว่าตัดสินใจอยู่นะคะก็ลองไปสอบถามทาง Beforedent ได้ค่ะหรือว่าลองไปปรึกษาทางคลินิกแถวบ้านก็ได้ฝนว่าตอนนี้เขาก็มีแบบเหมือน เออ partner อะไรเงี้ยเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ลองไปปรึกษาก่อนก็ได้เดี๋ยวยังไง ถ้าเกิดใครที่สนใจนะคะ ตัว Beforedent เอง หรือว่าตัวคลินิกที่ฝนไปทำเองนะคะเดี๋ยวฝนจะทิ้ง contact ไว้ให้ละกันเนาะหรือว่าใครที่มีคำถามเพิ่มเติมที่ฝนไม่ได้พูดในวันนี้ก็คอมเมนต์มาถามกันได้นะคะ เดี๋ยวฝนจะมาตอบไว้ให้นะคะสำหรับวันนี้ก็มาอัปเดตฟันให้ประมาณนี้นะคะ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนที่กำลังคิดอยากจะจัดฟันหรือว่าทำฟันนะคะ ก็ยังไงลองดูค่ะ เป็นอีกทางเลือกที่ดีมากๆนะคะ ก็หมดไปแล้วค่ะสำหรับคลิปนะคะ อัปเดตการจัดฟันการดูแลฟันหลังจัดใส่รีเทนเนอร์อะไรยังไงนะคะ ผมก็มาอัปเดตรวบรวมมาให้หมดในคลิปนี้แล้วนะคะ ยังไงก็ถ้าเกิดใครที่ยังไม่ได้ดูคลิปแรกก็สามารถย้อนกลับไปดูได้นะคะทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ไปได้ด้วยนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าฝนจะทำอะไรยังไงเอาไว้มาคุยกันนะคะ วันนี้ไปแล้วขอบคุณมากค่ะ